เรียกได้ว่าเป็นข่าวเดือดของกัมพูชากับไทยรายวันเลยนะครับเป็นข่าวที่ประชาชนคนไทยและคนกัมพูชาสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่งกับกรณีข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่ลุกลามบานปลายจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมีการสั่งจากประเทศไทยนะครับโดยทางกองทัพบกนะครับอาจจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่แหละแต่ออกคำสั่งผ่านของทหารบอกเลยว่ามีคำสั่งที่ห้ามคนไทยเนี่ยนะครับเดินทางเข้าไปใช้บริการของคาสิโนในปอยเปตของประเทศกัมพูชาครับเรื่องนี้นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับขาพนันนักเล่นทั้งหลายนะครับที่จะลงแดงกันอยู่แล้วไม่ได้เล่นไม่ได้แทงกันเนี่ยมันจะตุยให้ได้นะครับเดือดร้อนหนักเลยนะครับ แต่ที่เดือดร้อนหนักมากกว่าก็คือปัญหาความมั่นคงในชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะฝั่งของสระแก้วของปอยเปตเนี่ยนะครับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองถึงขั้นออกโรงมาเตือนให้คนไทยนะครับแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เป็นคนไทยที่อยู่ในฝั่งของกัมพูชาให้เดินทางกลับมาฝั่งประเทศไทยก่อนส่งสัญญาณเป็นนัยยะว่าอาจจะมีการปิดด่านถาวรหรือไม่อย่างไรหรือส่งสัญญาณเป็นนัยยะว่าอาจมีความไม่ปลอดภัยของคนไทยในพื้นที่กัมพูชาหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าเราฟังคำเตือนของภาครัฐเนี่ยนะครับเป็นเราเนี่ยเราควรต้องกลับมาก่อนเดี๋ยวมาดูท่าทีกันสิถ้าตอนนี้เราอยู่กัมพูชานะเราข้ามไปแล้วเนี่ยแนะนำว่ากลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวดูท่าทีซิว่ามันมีความปลอดภัยหรือปัญหากระทบกระทั่งชายแดนอะไรอย่างไงไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับถ้าเราไปดูทิศทางนะทางการข่าวที่ว่าครอบคลุมถึงโซเชียลมีเดียที่ทางผู้นำกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นพ่อที่เป็นสมเด็จเตโชฮุนเซนหรือเป็นฝั่งลูกฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ตามพยายามโพสต์ Facebook ตลอดและก็เป็นประเด็นออกสื่อของกัมพูชาตลอดสื่อไทยก็ไปเอาสื่อหลักของกัมพูชาเอามาแปลเป็นภาษาไทยให้คนไทยเข้าใจหรือบางครั้งก็แปลจากภาษาเขมรเลยมาเป็นภาษาไทยเลยก็มีส่วนใหญ่เนี่ยแหล่งข่าวก็จะมาจากโซเชียลมีเดียใน Facebook ของทางสมเด็จเตโชฮุนเซนเนี่ยนะชื่อเขาเนี่ยมาเตโชนี่ก็มีความหมายนะมีคนไทยบางกลุ่มไปล้อเขาเขาก็เลยขู่มาไกลๆว่าไม่ธรรมดานะผมมีเตโชนะ เตโชนี่หมายถึงอำนาจนะอำนาจบารมีคือกัมพูชาเขาก็ยังมีระบบของกษัตริย์อยู่แต่เพียงแต่ว่าเตโชสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่รู้จะเรียกยังไงดีเนี่ยอำนาจที่แท้จริงเนี่ยอาจจะสูงที่สุดในประเทศกัมพูชาและเพราะเขาเป็นผู้นำรัฐบาลมาถึง40 ปี40 ปีถามว่านานไหมคุณเทียบง่ายๆครับพลเอกประยุทธ์ยังอยู่แค่8 ปีกว่าเองของไทยเนี่ยที่อยู่นานสุดก็ยังไม่นานขนาด40 ปี 40 ปีนี่อย่าใช้คำว่าประชาธิปไตยเลยใช้คำว่าเผด็จการดีกว่าเผด็จการดีกว่าสามารถสั่งหรือออกกฎหมายที่เป็น ชอบหรือไม่ชอบของตัวเองได้แม้แต่นโยบายชายแดนก็ไม่ได้ถามคนในประเทศก่อนอยากจะออกก็ออกเลย นโยบายที่น่าจะมีผลกระทบกับคนกัมพูชานะห้ามมารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลฝั่งไทยให้แรงงานกลับไปทำงานที่กัมพูชาซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าค่าแรงจะเท่าที่ฝั่งไทยไหมค่าแรงฝั่งไทยในวันละ400นะไปกัมพูชาอาจจะเหลือแค่ 200 กว่าบาท200 กว่าบาทเท่านั้นแหละไม่ได้เยอะเขาถึงได้แห่กันมาทำที่ไทยไงครับถ้าประเทศของกัมพูชาเนี่ยมันดีผู้บริหารประเทศสามารถทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขามีอันจะกินได้เขาก็ไม่ต้องดันด้นมาทำงานที่ประเทศไทยทีนี้พอมันเกิดปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชากันจากแผนที่ที่มีการทับซ้อนกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาแผนที่ที่มีปัญหาคือสมัยล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสมาขีดเส้นแผนที่ไทยสมัยล่าอาณานิคมนะครับแล้วก็ยึดแผนที่นั้นเป็นตัวตั้งของไทยที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าก็มีการสำรวจแล้วก็แบ่งกันตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่กัมพูชาก็ยังอ้างแผนที่สมัยโบราณอยู่ ซึ่งแผนที่สมัยโบราณมันย้อนกลับไปเป็นทศวรรษนะครับเป็นศตวรรษนะครับ ความแม่นยำมันไม่มีหรอกครับสมัยโบราณปัจจุบันเนี่ยแม่นที่สุดซึ่งกัมพูชาไม่ยอมรับกัมพูชาจะพยายามอ้างแผนที่1 ต่อ 200,000 ที่เป็นของฝรั่งเศสไทยเนี่ยพยายามอ้างแผนที่1 ต่อ 50,000 ทั้ง2อันไม่ตรงกัน1 ต่อ 200,000 เนี่ยอาจจะกินแผนที่มาถึงปราสาทตาเมืองธมด้วยนะ จุดที่แม่ทัพภาค2บอกว่านี่คือแผ่นดินของประเทศไทยปราสาทตาเมืองธมเราต้องปกป้องไว้ ถ้าเอาแผนที่ที่กัมพูชาถือปราสาทนี้จะกลายเป็นของเขา นี่คือสิ่งที่เราต่อสู้กันอยู่ ถ้าใครไม่เข้าใจบริบทก็อยากให้รู้ไว้ว่า มันมีสตอรี่แบบนี้ทหารเขาถึงได้ถอยไม่ได้ถ้าถอยมา มันจะหายไปมากกว่าพื้นที่ที่เราบอกมันจะหายไปเยอะเลย ความคืบหน้าล่าสุดจากเรื่องนี้เองก็มีแรงกระเพื่อมไปถึง พรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะครับว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรบ้างเอาละตอนนี้หลายๆคนก็มองเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงคนก็พุ่งเป้าไปที่กระทรวงมหาดไทยที่คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอยู่ อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นกระแสข่าวลือ ยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนเพราะสุดท้ายต้องรอดูว่านายกรัฐมนตรีจะตัดสินอย่างไรแต่กระแสข่าวลือก็บอกว่าคุณอนุทินจะต้องไปอยู่สาธารณสุขนะ โดยเอามหาดไทยเนี่ยมาให้เพื่อไทยต่อเดี๋ยวดูซิว่ากระแสข่าวลือจะเป็นอย่างนั้นไหมแต่ส่วนมากกระแสข่าวลือมักมาก่อนกระแสข่าวจริงครับ ถึงว่ารอบนี้คุณอนุทินขึงขังมากตัดไฟตัดไฟ ไอตอนกัมพูชาเนี่ยตัดไฟตัดไฟไอตอนเมียนมาเนี่ยรอก่อนอย่าเพิ่งตัด ท่าทีเนี่ย360 องศาจริงๆเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับส่วนอันหนึ่งที่ทางรัฐบาลกัมพูชาโดย รัฐมนตรีของกัมพูชาก็ดีที่ปรึกษาวุฒิสภาของกัมพูชาก็คือสมเด็จฮุนเซนก็ดีหรือกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาก็ดี มีท่าทีไม่ค่อยได้สนใจหรือแยแสคนไทยหรอกครับไม่ได้แยแสประเทศไทยด้วยเหมือนอยากทำอะไรก็ทำ จนสุดท้ายหลังจากมีประเด็นใหญ่ที่สุดคือประเด็นที่เขาไปส่งคุยกันเรื่อง JBC เนี่ยที่กัมพูชาที่เป็นประเด็นข่าวทาง JBC เนี่ยที่มีการประชุมกัน กัมพูชาบอกว่าไทยยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000 คืนนั้นกระทรวงการต่างประเทศตอบโต้ทันทีปกติต้องรอวันจันทร์วันทำงานราชการวันนั้นร้อนครับอยู่ไม่ได้ พรรคเพื่อไทยโพสต์ Facebook ไล่ก่อนเลยก่อนที่กระทรวงต่างประเทศจะชี้แจงว่ากัมพูชาทำแบบนี้ ไม่เป็นสุภาพบุรุษยังตกลงกันไม่เรียบร้อยเลยเอามาแถลงก่อนไอ้ที่ผมตีให้ฟังง่ายๆน่าจะมีการคุยกันเรื่องแผนที่1ต่อ 50,000 และ1ต่อ 200,000 โดยยังคุยกันไม่ตกผลึกเพราะว่าทั้งสองฝ่ายพูดคุยแต่ยังไม่ได้ตัดสินว่าเอาหรือไม่เอาแต่กัมพูชาเนี่ยเอาตรงส่วนที่คุยกันเป็นการภายในเนี่ยไปเปิดเผยก่อนว่า ไทยยอมรับ1ต่อ 200,000 ทั้งที่ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาจจะมีการยอมรับจริงหรือไม่ในนั้น อาจจะมีการยอมรับจริงหรือไม่ในนั้นแต่ยังไม่ได้ยืนยันผ่านผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็คือนายกรัฐมนตรี JBC เนี่ยมันจะจบได้ก็ต่อเมื่อมันเอาเข้าที่ประชุมครม.ด้วยเพราะงั้นประชุมคุยกันเสร็จเอามาเข้าที่ประชุมครม.ถ้าครม.ไม่กล้าให้มติเอาเข้าสภามันมีขั้นตอนอยู่ไม่ใช่ว่าส่งเจ้าหน้าที่ทูตไปคุยแล้วจบเลยไม่ใช่อย่างนั้นและปัจจุบันเองเนี่ย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 ก็มีการบัญญัติไว้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับพื้นที่อธิปไตยแนวชายแดนต้องเอาเข้าที่ประชุมสภาก่อนตัดอำนาจของคณะรัฐมนตรีที่จะบริหารจุดนี้ได้เลยเพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่า ท่าทีของรัฐบาลถึงยังนิ่งเฉยเราไม่สามารถยอมรับหรือปฏิเสธได้เพราะมันกระทบกับความมั่นคงแต่เราสามารถสั่งการผ่านกระทรวงกลาโหมผ่านทางกองทัพบกให้ไปดำเนินการตามความเหมาะสมตามยุทธวิธีได้แต่อย่างไรก็ตามครับ ประเทศเป็นคนละประเทศแต่ตอนนี้ที่ชี้ชัดได้ง่ายๆนะ หลังจากเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นรัฐบาลไทยสื่อไทยเองพยายามขุดคุยว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งคอลเซ็นเตอร์ยังไงก่อนหน้านี้เนี่ยหลิวจงอี้มาที่ฝั่งชายแดนของไทยเมียนมา ข้ามไปตัดไฟตัดเน็ตของชเวโกโกแล้วทำให้คอลเซ็นเตอร์ย้ายจาก เมียนมาไปอยู่ที่อื่นหรือซบเซาลงเพราะโดนจับตาอย่างเข้มงวดแต่พอมาอยู่ที่กัมพูชาถ้าเรื่องนี้รัฐบาลไทยหยิบขึ้นมาและกลายเป็นเรื่องใหญ่ระหว่างประเทศว่ามีขบวนการคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงต้มตุ๋นธุรกิจสีดำอย่าใช้คำว่าสีเทาสีดำอยู่ในพื้นที่กัมพูชารัฐบาลไทยก็จะมีความชอบธรรมในการเข้าไปปราบปรามได้เพราะคนของเราถูกละเมิดก่อนแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังอยู่แค่ระดับของสื่อมวลชนถ้าเมื่อไหร่รัฐบาลไทยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาขยายผลในเวทีระดับโลกผมว่ากัมพูชาจะบอกไม่สะเทือนคงไม่ใช่นะเพราะล่าสุดเนี่ยสำนักข่าวของ นิวยอร์กโพสต์เขาลงเอาไว้ว่าทรัมป์เนี่ยแบน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแบนทางประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะมีการพุ่งเป้าไปถึง ผู้นำรัฐบาลของกัมพูชาว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเรื่องกฎหมายฟอกเงินเกี่ยวกับการหลอกลวงต้มตุ๋นและอาจจะมีเม็ดเงินวิ่งผ่านเข้ามาหรือไม่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเวทีชาวโลกเนี่ยสหรัฐเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาในช่วงที่ไทยเนี่ยมีความขัดแย้งกันอยู่พอดีดูเหมือนสหรัฐจะเอ็นเอียงมาทางไทยมากกว่ากัมพูชานะครับ